สวัสดีค่ะเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการม้วนผมค่ะ เพราะว่าเราไปแต่ละประเทศเราก็ไปซื้อที่ม้วนผมเครื่องทำผมที่แบบ Amazing ใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใครชอบให้แนนสอนม้วนผมนะคะ หรือว่าแบบไปหาไอทง item ที่มันแบบแปลกหูแปลกตาอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาเม้ามอยบอกกันได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นขวัญและกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากมีผมสวยๆเงาๆเด้งๆแบบนี้นะคะเนี่ย เงามาก หวีก็ลื่นปืดลื่นปืดอย่างนี้นะคะ ก็จัดด่วนเลยค่ะเฮอร์เมรานะจ๊ะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ ที่เป็นออร์แกนิกนะคะกลิ่นหอมนะจ๊ะ Rose Water Organic นั่นเองค่ะหนึ่งกระปุกก็สามารถใช้ได้นานมากเลยนะคะ ใครที่กำลังมีผมเสียอยู่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาผมเสีย จัดด่วนด่วนเลยนะคะเฮอร์เมรานี่ กู้ผมเสียตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ดูดิ นึกว่าอะไร Dairy Queen ปะเนี่ย คือเข้มข้นมากๆ หอมมากค่ะ เฮอร์เมล่าก็จะมีลายของทรีทเมนต์แล้วก็มีลายของแชมพูนะคะ แล้วก็มีลายของตัวบำรุงนะคะ แต่อย่างวันนี้นะคะแนนอะสระผมมาแล้วทรีทเมนต์มาแล้วนะคะ ก่อนจะโดนความร้อนทุกครั้งเนี่ยเราก็จะต้องบำรุงด้วยนะคะ ป้องกันความร้อนด้วยวิตามินตัวนี้ของเฮอร์เมล่านะคะ เห็นหลอดจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ใช้แค่นิดเดียวก็พอค่ะ ชโลมไปเลยนะคะ ช่วงปลายเส้นผมแบบนี้ ก็จะป้องกันผมเสียจากความร้อน ไอร้อนต่างๆ ที่จะมาทำลายเส้นผมของเรานะคะ ที่สำคัญ ผมหอมฉุยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถช่วยได้จ้า ให้น้องเข้าไปช่วยดูแลนะคะ นี่ แล้วก็หวีหวีหวีโอ้โหดูดิ แค่ทาวิตามินอะ ผมเงามากอะจบหลักสูตรการขายนะคะ ขออนุญาต tie-in นึงเพราะว่า เวลาจะมาทำเกี่ยวกับผมอะเราก็จะมีน้องๆหลายๆคนมาถามไถ่อะไรเงี้ยเราก็ขอฝากนิดนึงเพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นของแนนเองกล้าการันตีนะคะ ว่าดีปังเจิง มาเริ่มกันเลย สินค้าที่ร้านนี้เราจะนำมาก็คืออันนี้ไปซื้อมาจากตอนที่อยู่อังกฤษนะคะ นางสามารถถอดหัวได้นะคะ แล้วก็สามารถหักหัวได้ นี่ เป็นอย่างนี้ ฉันก็แบบเฮ้ยปืนกลปะเนี่ย มันจะได้แบบอย่างนี้อย่างนี้ แล้วแนนยังไม่เคยมีที่ม้วนผมแบบนี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Max Hill นั่นเองนะคะ ตัวเครื่องอ่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญ ส่วนตัวหัวอยู่ที่ สิบหก เหรียญ แนนซื้อมา สอง หัวนี้ เพราะว่ายังไม่เคยมี สอง หัวนี้ไง มาเริ่มกันเลย จะทำสองฝั่งคนละหัวนะ เพราะว่าอยากให้เห็นแนนความรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยต่างมากนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้ เราจะแบบว่าเอาฝั่งอ้วนอะไว้บน แล้วก็ฝั่งเล็กไว้ล่างนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนพันพันพันน้อง แล้วก็ดึงออก จะมีความแบบเนี้ย เนี่ย เป็นรอนเนี้ย แต่ว่าวิธีการทำมันอย่างเงี้ย มันจะนานนะ มันจะมีความลำไยอะ กรุบ มันจะมีความแบบ อย่างเงี้ย ได้ทีละช่อเล็กๆอะคือมันจะเป็นการม้วนไม่สุดปลายอะทุกคน feel ฝอฝอชอบม้วนไม่สุดอะดูไม่ค่อยตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ feel เดิมนะค้างไว้สิบวิเมาเมาไม่มอยหลายๆคนชอบถามบอกว่าพี่แนนตัดผมที่ไหนยังไงชื่อร้านว่า A Care Salon นะคะเดี๋ยวขึ้นร้านไว้ให้ Instagram ไปติดต่อเขาได้นะคะก็คือบอกเลยว่าเป็นร้านเกาหลีตัดแบบกับอาจารย์ยางนะคะเป็นซาซังงีเจ้าของร้านราคาตัดผมก็แบบดุ้งอยู่แต่ว่าบอกเลยว่าตัดมาเราไม่ผิดหวังนะจ๊ะต้องโทรจองคิวนะคิวเขายาวเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าเวลาจะไปตัดอะจะไปตัดตามร้านอื่นอะไรเงี้ยก็บอกแค่ว่าแบบสไลด์สูงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเนี้ยแนนตัดผมคือทรงสไลด์สูงนะคะนี่มันก็จะได้แบบนี้คือมันหย่อยขึ้นไปเลยเห็นปะจากผมจริงฉันยาวเท่านี้ มันโดนม้วน มันโดนม้วนแล้วมันยกขึ้นมาอย่างนี้เลยอะแต่ว่าไอ้เครื่องม้วนอย่างเงี้ยต้องระวังนะนิ้วเนื้อเนี่ย มันจะเป็น feel ฝอเนี่ยฝอเขาจะเป็น feel แบบอย่างเงี้ยไม่ดูไม่ค่อยตั้งใจอะลองแบบหัก เสียวเหมือนกัน
มันดูแบบจะโดนหน้า
เสียวเหมือนกันไม่ใช่ไม่เสียวอ๋ออ๋ออ๋อโดนแล้วนิ้ว ต้องใจเย็นใจเย็น มือใหม่หัดทำไม่ได้เลยนะ หรือว่าฉันคือมือใหม่ เจ็บอ่ะร้อนอ่ะ นี่น้องหย่อยนี่น้องหย่อยอย่างเงี้ยนะ
โดนหูปะตะกี้อะ
โดนเหรอ ฉันเลิกทำได้ปะ เลิกทำได้ยัง ร้อนนิ้วมากเลยนะตอนเนี้ยเครื่องนี้จะไม่ได้มาเป็นลูกรักฉันเด็ดขาด โอ้ยร้อน เสร็จไปแล้วหนึ่งชั้นแล้วฉันเป็นคนผมเยอะอะนี่มันก็จะได้เป็น feel อย่างเงี้ยแกสังเกตดีๆนะปลายผมมันจะเหลือเห็นปะเดี๋ยวฉันม้วนให้เสร็จข้างหนึ่งอะอะฉันร้อนนิ้วอะ ขอโวยวายได้ปะนี่นี่มันเนื้อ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 เงา
แดงปะ
มันพอง นี่มันก็จะได้เป็นอย่างนี้กึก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 เห็นปะ เป็นเหมือนแบบ เหมือนหักหักอะหักหักเป็น curve อะอย่างเงี้ย ทุกคน จากเครื่องม้วนผมนี้จ้ะ จาก Mark Hims นะคะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกหัวหนึ่งคืออันนี้กับฝั่งนี้ อันนี้ก็คือนิ้วฉันจะต้องระวังให้ดีอีกหนึ่งอัน วิธีการเปลี่ยนก็กดตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงออกอุ๊ยร้อนร้อนร้อน เปลี่ยนหัวเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนอย่างนี้เพื่อตั้ง หมุนอย่างนี้เพื่อหัก เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกข้างหนึ่งนะคะ หัวเปลี่ยนอะจริงๆมีมากกว่าสองหัวที่แนนซื้อมาเนาะ มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แต่ว่าแนนแค่รู้สึกว่าสองหัวเนี้ยแนนยังไม่มี เหมือนอะไรวะ เหมือนปืน เริ่ม แบ่งช่อเล็กๆ แล้วก็ม้วนเข้าไปตามรู ที่มันหักๆของเขา เขามีรูมาให้ ก็ม้วนเข้าไปเลย ค้างไว้สิบวินะคะ นี่ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ จะได้เป็นเหมือนคลื่นลงมาอย่างนี้ จะคล้ายๆกับฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเกลียวกว่า แต่ฝั่งนี้มันจะแบบยึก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 กว่า เดี๋ยวรอตอนคอมพลีททีเดียว มา ม้วนให้มันลงรูนะทุกคน นี่ อุ้ยอุ้ยร้อนคอร้อนคอ นี่มันจะได้เป็นแบบป๊อกป๊อกป๊อกไปต่อค่ะ โอ้ยเหี้ย โดนอีกแล้ว โอ๊ะอ๊ะอ๊ะโดนอีกแล้ว โอ๊ยเลิกทำแล้วได้ไหม นิ้วชี้ฉันเนี่ย ร้อนมาก โอ๊ยเจ็บ อะไรวะเนี่ย เสร็จ ฉันเหนื่อยมากนะ กับการทำผมรอบนี้ คือเหนื่อยมาก นิ้วพองทั้งนิ้ว แพงก็แพง ขอจัดระเบียบแป๊บนึง นี่ความต่างของรอนนะคะ ฝั่งนี้ใช้ยูนิคอร์น ฝั่งนี้ใช้ตัวตุ่ม ก็จะได้แบบนี้ นะจ๊ะ สวยไปคนละแบบ อันนี้ก็จะดูเป็นแบบเป็นเกลียวขึ้น สวยๆ แบบฝอๆ ส่วนนี้ก็จะแบบเพิ่มให้ผมอะดูแบบมี volume ผมฝั่งนี้ดูหนามากเลยนะ ทั้งจริงแล้วก็คือผมเท่ากันจ้ะ ผมเท่ากัน แต่ว่าด้วยความที่ตัวเนี้ย ตัวลอนเขาทำให้มันแบบมีจังหวะ curve แบบสูงด้วย แล้วก็เล็กกว่าตัวลอนตัวนี้นะ มันก็เลยทำให้ผมของแนนอะมันเลยดูแบบพองหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าจังหวะ curve สวยนะ เนี่ยดูดิมันยกหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย curve ลงมาเรื่อยๆ